สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปที่บ้านแม่เดือนนะครับ แม่เดือนกับสามีเพิ่นได้เสียชีวิตไปนะครับก็เลขรถเพิ่นก็ให้โชคนะครับก็มี FC หลายท่านนะครับก็โชคดีเพิ่นก็ได้ ฝากปัจจัยฝาก เงินมาทำบุญกับแม่เดือนนะครับ ครับฝากไว้นางจ่อยผู้เราฝันนำนะครับแล้วก็ ได้ยินว่านางจ่อยแล้วก็ฝันอีกแล้วนะครับ ฝันตองวดก็ว่ามีเลขเด็ดอยู่ ที่ใดก็ตามไปดูไปชมกันครับ ตามผมมานะครับ
บ้าน แม่เดือนที่เป็นภรรยา ของคุณตาท่านที่เสียชีวิตนะคะน้าจอยฝันเห็นคุณตาท่าน3คืนนะคะเราถามเลขเพิ่นซี่ได้ทะเบียนรถเป็น7195นะคะก็มี FC โชคดีก็มาทำบุญกับน้าจอย คุณพิสมัย300 บาทนะคะ FC ไม่ประสงค์ออกนาม300 บาท คุณนวลเกาหลีใต้ 1,000 บาทนะคะ FC ไม่ประสงค์ออกนาม200 บาท ป้านางจันทบุรี500 บาท รวมจำนวนเงินเป็น 2,300 บาทนะคะ ตอนนี้ถึงมือน้าจอยแล้ว
ถึงมือแล้วเด้อบัดนี้
แล้วก็ FC คุณนวลเกาหลีใต้นะคะ ทำบุญกับ ญาติผู้ตายหรือแม่เดือนเป็นภรรยาของคุณตาท่านนะคะ ที่มาเข้าฝันนาจอยเนี่ยนะคะ 1,000 บาทนะคะ คุณนวลเกาหลีใต้นะคะ แล้วก็ FC ไม่ประสงค์ออกนาม200 บาทนะคะ รวมจำนวนเงิน 1,200 บาทนะคะ ถึงมือเราเด้อค่ะ
ถึงมือแล้วเนาะ
ขอบคุณหลายๆทำบุญนำเพิ่นล่ะ
นะคะเพิ่นอยากทำบุญนำ อันนี้ยินข่าวว่า เดี๋ยวถามภรรยาผู้ตายก่อน คุณแม่เดือนฝันเห็นพ่อท่านบ่ค่ะตั้งแต่พ่อท่านเสียแล้ว
บ่เห็นจักเที่ย
บ่มาเข้าฝันเลยบ่ค่ะ
บ่
อันงวดที่ผ่านมานี่ไปเข้าฝันน้าจอยตั้ง3มื้อ
เออ
บัดนี้สิถามน้าจอยได้บัดนี้น้าจอยเข้าฝันคุณตาท่านคุณตาท่านมาเข้าฝัน คุณตาท่านเว้าอีหยังกับน้าจอยแน่
ฝันเห็นเราอยู่เมืองเพิ่นล่ะบ่ได้เห็นอยู่บ้านเด้
อยู่เมม
แม่น
ฝันมือใดนี่
ฝันเมื่อคืนนี่
โอ้มื้อคืน
ฝันเห็นอยู่เมมแล้วเว้าอีหยังแน่
เราก็บ่ค่อยเว้า เราก็บ่ได้เว้าอีหยังแต่ว่าเลยว่าอันตาท่านอันนางขอเลขอีกเนี่ย
อืม
อันงวดบ่หันนางก็ขอเลขอันตาท่านถือนางก็ขออีกเนี่ยเลยว่าจังซี่ล่ะ
อืม
เพิ่นเลยบัดนี้เพิ่นเลยซี้ใส่อันทางสิสู่เขาอันนั้นแหม บัดนี้เลขมันเลยขึ้น
อืม
ทางสุขเขาเมมนั่นบ่
ประตูเมรุ
เพิ่นบ่เว้าแต่ว่าเพิ่นซี้ใส่
อืม
แม่น
อืม
ขอบคุณที่ลูก
เพิ่นเลยว่าอยากได้เลขเบิ่งเอาเพิ่นว่าจังซี่
อยากได้เลขเบิ่งเอา
แม่น
อืม
เพิ่นว่าอยากได้เลขเบิ่งเอาไปเบิ่งเอาเลยเพิ่นว่า
เห็นโตบ่ล่ะ
เห็น
เจ้าเห็นในฝันหรือเจ้าไปเบิ่งอยู่เมมตอนเช้า
จอยเห็นตัวใด
เห็นอันอยู่ในฝัน
เห็น
เห็นใน
อืม
ในฝัน
ฝัน เห็นตัวใดนะจอย
เห็นหาเก้ากับ14เพอมันอยู่สองข้าง
อืม
สองข้างประตูเมม
แม่น
อืม
คือได้ยินข่าวว่าเจ้าเว้ากับตาท่านว่าจะขอสามงวด
แม่นขอสามงวด
โอ้โหของจริงลูกเจ้าก็สังกาเว้ากับเพิ่นปานนั้น
<laughs>
อืม
ยามมื้อเช้าไปหน้าเด็กๆก็เห็นเล่าอีกเด้
อืม
ฮะ
ตอนมื้อเผาน่ะไปหน้าตอนยามมื้อเช้าก็เห็นเล่าอีก
บ่ได้ฝันแม่นบ่นี่
บ่เรื่องจริงไม่ได้ฝันเห็นเล่าเห็นหยังอยู่
เรื่องจริง
เราเฮ็ดหยังอยู่ล่ะจอย
เอ้าเราก็นั่งอยู่หั่นแหล้ว
<laughs>
โอ้ยเนาะ
อืม
ความเป็นจริงกับว่าอยากมาทายหนีได้
เราก็ไปเราก็
เออบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก
ย่านอาเดียนเพิ่นโศกเศร้านะ
แบบว่าเพิ่น
บ่เป็นหยังดอกข่อยห้องเจ้าฮู้จัก
บ่แม่นแม่ใหญ่เดียนผัวเจ้าก็สภาพดีๆอยู่เดะแม่ใหญ่เดียนบ่ได้เป็นอันเป็นคือคนธรรมดา
อืม
คนปกติ
นี่แหละเป็นคือคนปกติบ่ได้เป็นแบบอันแบบคือถูกรถชนน่ะ
อื
คือแบบคือคนปกติธรรมดาเว้ากันอยู่
ม เพิ่นเว้าหน่อยๆแม่นบ่
แม่นเว้าน้อยๆ
เพราะว่าเว้ากับเพิ่นว่าจะขอถึงสามงวด
แม่น
งวดนี้บ่เว้าคือเก่าซี้
แม่น
ใส่ประตูเมม
แม่น ก็เลยเพิ่นเลยว่าอยากได้ก็ไปเบิ่งเอาเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
อื ม
อืม
งวดนี้เป็นงวดวันที่16
ก็เลยว่าก็เลยย่างไปเบิ่งเอาเลยล่ะ เราก็ยืนอยู่หั่นล่ะก็เลยว่าข้อยย่างไปเบิ่งเอากันเด้อพ่อใหญ่
เป็น บัดนี้เป็นตัวสีแดงบ่
บ่ได้เป็นตัวสีแดง
ตัวใหญ่บ่เลขน่ะ
ตัวใหญ่อยู่ มันอยู่คนละฝั่งแม่นบ่
อืม
เออ
ข้างหนึ่ง14ข้างหนึ่ง95
อ้าว
อืม
14กับ95บ่มีเลขสามตัวมันบ่ได้จอย
บ่
เพิ่นบอกว่าอยากได้ไปเบิ่งเอา
แม่นอยากได้ไปเบิ่งเอาเพิ่นว่า
เพิ่นเงยหน้าเบิ่งเจ้าบ่
ฮึ
คนก็หลายๆคนก็คอมเมนต์มาอยู่ว่าคนตายสิบ่สู้หน้าเนาะเพิ่นสิก้มหน้า
เพิ่นบ่เงยหน้าบ่นำจักเที่ยมื้อก่อนเพิ่นตายอันมื้อหนึ่งมันบ่บัดนี้ปะบัดนี้ได้ยินเสียงผู้ชายเพิ่นตายมื้อหนึ่งแล้วยามมื้อคืนได้ยินเสียงผู้ชายตื่นขึ้นมาเนาะ อ้าวพ่อใหญ่ทันมานั่งหยังอยู่นี่วะ บัดนี้เพิ่นเลยนั่งไห้นั่นล่ะเลยนั่งไห้เลยว่าปะมาเมีย ข่อยก็แม่นเมียเจ้าลูกหลานก็แม่นลูกหลานเจ้าดอกปะมาเมียบัดนี้ดึงแขนเลาปานใดเลาก็บ่มาจักเที่ยตั้งแต่
ไปเห็นเราอยู่ไสที่แรกๆโอ้อยู่หม้องรถคว่ำ
แม่นก็เลยว่าปะมาเมียนำข่อยเลยว่าจั่งซี้
แต่ว่าเว้านำเฮาอยู่แม่นบ่
เว้าปะมาเมียนำข่อยบ่กูเมียบ่ได้แล้วว่า
แต่ว่าบ่สู้หน้าเฮา
บ่
อืมก็เป็นจั่งซั้นล่ะเนาะ
แล้วว่ากูเมียบ่ได้เดี๋ยวกูสิเมียเองแล้วว่า
อืม
บัดนี้บ่ฝันเห็นอยู่พุ่นแล้วมาฝันเห็นอยู่แม่ม
บ่ฝันเห็นอยู่พี่แล้ว เราก็สิไปอยู่บ้านพี่ตั่ว
อืม
ฝันซ้ำนี่แมันบ่ค่ะ
แม่น
อาเดือนฝันเห็นเพิ่นบ่ค่ะแม่เดือน
บ่ฝัน
บ่ฝันจักเที่ยเลยแม่นบ่แม่เดือน
ใส่บาตรให้เพิ่นอยู่แม่นบ่ค่ะ
บ่ได้ใส่ซุมื้อไปซุมื้อ
เราก็ไปวัดเด้ล่ะมื้อเช้าก็ไปวัดอยู่
ไปวัดซุ
แปลกเนาะเพิ่นบ่มาเข้าฝันลูกเมียเพิ่นไปเข้าฝันน้าจอยน้าจอยก็เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันเนาะ
เออ อืม อืมเดี๋ยวไปหน่อยถ่ายจักหน่อยเด้อจอยไปยัง ตีเอา
อ่ะบ่เป็นหยังซ้ำนี้ก็ได้
ตีไปได้แล้ว
เออก็ได้
เดี๋ยวสัมภาษณ์น้าจอย
เอาหัน
เออครับ
ต่อ
สัมผัสดิ
ใจต่อเนาะเออ แม่เดือนเรามี
สรุปว่าน้าจอยฝันหน่อยๆฝันว่าคุณตาท่าน
อั่น ธุระ
แม่น
ถามเลขคุณตาท่านคุณตาท่านให้ไปเบิ่งเอาซี่ใส่ขางเมม
แม่น
ซี่ใส่ประตูเมม
แม่น
ก็เห็นเป็นเลข14กับ95อยู่คนละฝั่ง
แม่นอยู่คนละฝั่ง
บ่มีเลขสามตัว
บ่มีเลขสามตัวเลยค่ะ
เพิ่นก็บ่บอกว่าเน้นตัวใดเพิ่นบ่เว้า
แม่นเพิ่นบ่บอกเลยว่าอยากได้ไปเบิ่งเอาแล้วว่าจั่งซี้ล่ะก็เห็นเลขส่ำนี้แหละ
ซี้ไปใส่เห็นเลยแม่นบ่ซี้ไปบอกเลยแม่นบ่
แล้วก็นั่นไปเลยแล้วว่า
แปลกเนาะว่าอัน เลข95นี่มันเป็นเลขรถเพิ่นเด้เนาะ
แม่น
อืม
เลขรถเพิ่นคันที่ โดนส้นงวดว่าหั่นนะ
แม่น
มีลืมปากกาสีน้ำเงินปากกาสีแดง
อืม
เลยโอ๊ย
14กับ95เนาะ
เลยว่าอั่นมาบอกข้อยแหน่เด้อตาท่าน อัน ข้อยก็อยากถูกเลขคือกันเลยว่าจั่งซี้
FC ก็ขอขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮานะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแล้วนะคะบางท่านบางคนนั่นนนทิยาก็มอบตั้งแต่ วันที่2หลังเลขออกตอนเย็นเนาะนะจอยนะที่2คนเนาะโอนมาก็มอบไปแล้ว
ค่ะ
นะคะรู้สึกว่าจะเป็นของนาแก่นะคะ1,000กับ FC อีกผู้หนึ่ง ก็ให้ไปแล้วอันนี้เป็นรอบที่2เด้อค่ะเฮามามอบแล้วก็หน้าจอยฝันเฮาก็มาทายทำให้ FC โชคดีนะคะถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับญาติผู้เสียชีวิตก็ติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ 0981971934 นะคะ คิดว่า ตัวเลขนี้อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะน้าจอยเพิ่นฝันก็บ่รู้ว่าจะใช่บ่ใช่เฮาก็ทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลส่วนตัวน้าจอยมักตัวใด14กับ95ส่วนตัวเจ้า
ส่วนตัวมัก14
มัก14
เจ้าคือเว้าคือข่อย <laughs> ข่อยเป็นหยังคือมัก14หูบ่รถข่อยพัง ไปบ่ได้เลย มัก14
มัก14
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกบ่เห็นเลข3ตัวเนาะ
บ่ค่ะบ่ได้เห็นเลขสามตัว
เพิ่นยืนอยู่ข้างเมมเลยน่ะอยู่
อยู่เทิงๆเลย
ฮะ
อยู่เทิงเลย
เพิ่นยืนอยู่รอตัวเลขบ่
อยู่ซ่านเม่นแม่นบ่
แบบว่ามันสิมีทางขึ้นเมรุแม่นบ่เพิ่นก็ยืนอยู่เลาะๆบันได
เออ เราบันไดเราเสานั่น
แม่นบัดนี้เพิ่นเลยบัดนี้ความฝันเพิ่นเลยเอิ้นขึ้นไป เว้ากัน
ขึ้นโตก็ขึ้นไปทางเมมได้บ่
แม่น
แปลกเนาะน้าจอยเจ้าก็สื่อสารกับผีได้คักแท้เนาะเจ้าแม่ กินแล้วเนาะบ่ย้านเนาะ
บ่
ขึ้นไปเว้ากันเพิ่นก็บ่เงยเบิ่งหน้าเฮาบ่
อันว่าเมื่ออันไปหน้านี่บ่ได้ฝันแม่นบ่
แม่นบ่ได้ฝัน ไปนาตาเช้าๆหั้น พาเด็กน้อยไปนาตั้งแต่
หน้าน่ะจอยทาง
เช้าๆ
มันสิทางผ่านไปนี่
ผ่านไปปราสาทเนาะ
แม่น
สิไปหน้าเจ้าต้องผ่านปราสาทก่อน
แม่น
ส่วน
ผ่านเม่นไปหั่นนี่เด้อแม่นบ่
ผ่านเมรุไปเลย
ผ่านเมมไปเลยส่วนมากผู้ใดตายส่วนมากคันเจ้าผ่านไปหน้าเจ้าสิเห็นมันบ่
เออ
แม่น
สิเห็นแทบทุกคนมันบ่
อืม
แม่น
ตามที่ข่อย ได้ยินมา
แล้วแต่เขาเจ้าสิเฮ็ดให้เห็นในรูปแบบใด
แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเป็นตาย้านจักคนแม่นบ่
แม่น อัน
ได้ถามกันบ่เมื่อเห็นยามเช้าน่ะ หรือ
บ่ได้ถามกันเลย
เห็นแล้วก็กลายไปเลยแม่นบ่
เห็นแล้วก็กลายไปเลย
อืม
แล้วมื้อใดที่น้าจอยเว้ากับเพิ่นว่าขอจักสามงวดแหน่เด้อน่ะ
เมื่อคืนนี่แหละ
อืม
เลยว่าขออีกสามงวดแหน่ อันเราก็บ่ปากแล้วเรามีแต่
มีแต่เงือกข้อให้บ่
พยักหน้าซื่อๆแต่ว่าบ่เว้า
พยักหน้าแปลว่า ตกลงเนาะ
ตกลงแล้วว่า
อืมให้ <laughs> เอาก็ได้แล้วเนาะ
ขอจักสามงวดอ้าว
แต่ถามเรางวดบ่หันเราก็ยังบ่อันบอกเราก็ยังซี้ใส่แต่ทะเบียนรถเราเนาะ
อืมอืม
อันนี้บ่บอกสี่ใส่เมมอ้าวนะคะ เป็น14กับ95 นะคะงวดวันที่16พฤษภาคม2567นะคะ
14 กับ 95เนาะ
ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของน้าจอยนะคะ ขอบคุณน้าจอยหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาฝาก FC ให้ FC โชคดีกับแนวทางของน้าจอยเด้อค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อนางจ่อยเอ้ย อ่า ครับในใต้คลิปนี้ผมก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นางจ่อยฝันอีกแล้ว ฝันเห็นผู้ตาย ถามเลขผู้ตายผู้ตายก็บอกสองตัวสองคู่ งวดวันที่16พฤษภาคม67นะครับ ผู้ตายก็บอก ให้ไปเบิ้งนะครับ อยู่หน้าประตู เมรุ ก็เห็นเลข14กับ95นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ผู้ฝันก็เน้นให้14มัก14นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขออยู่ที่เพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ